ว่า เนี่ยตั้งกล้องแล้วพร้อมแล้ว
อ๋อพอมาจัดตัว
เอากระทะขึ้นก่อนโอ้เอา
โอ้โห
อิหยังนี่
ใส่น้ำมันจังหน่อย
เออก็ว่าเนี่ยไหมเฮ้ย
มัน ใส่ละแล้วมันขันมาใส่มันก็สิติดกระทะ
เออ
รอให้มันร้อนสักครู่
เอ๊ เลาเฮ็ดจั่งใดวะ เลาคือได้เงินหลายแท้วะ จั่งใดน้อ
ควันเถอะเนาะฟืนนี่ก็ได้
คือนานได้กินแท้หัวหน้า
ห่วย คือสิฟ้าวแท้ปะหรอ ฟ้าวปานนั้นก็นั่นกินบักกล้วยอันนั้นก่อน
โอ้ยบ่แม่นลิงเนาะ
เฮาเหลียวเบิ่งนี่หนวดขึ้นเริ่มสิคือลิงแล้วเด้ตัวนี้ คันบ่กินกล้วยก็นั่นน้ำสาหร่ายแดงนั่น
โอ้ยอันนี้เขาไปกินมื้อเช้า พุ่นเห็นผมเห็นไอ้พ่อใหญ่ดิดนี่กินตั้งแต่ตี 5พู้นน่ะ
โอ้ปานนั้นบ่เด้อน่ะ
แม่น
โอ้เอาคันบ่กินน้ำสาหร่ายแดงหั่นน้ำเปล่าหั่น กินก่อน
มันก็อิ่มกวนตั่ว
หั่นล่ะมันจังบ่เปลือง <laughs> ตัดกำลังคู่ต่อสู้ เอากระทะฮ้อนแล้วเอาน้ำมันมาบ่ล่ะ เอ้ย เบิ่งนี่นี่สูตรการเทน้ำมัน ต้องหวด
บู๊ย
อุ้ย เหลืองอุ้ยอยู่บัดนี้ ปานปรากฏคั่ง ใจเย็นๆอยากกินของดี ต้องรอหน่อยนะปอหลอ เห็นไหมคือเชื่อบ่
อ้ายแม่นมันไอ้เชฟภัตตาคารนี่ล่ะ
ว้ายของแท้เนาะว้ายคันสิเว้าเลยเฮาย้านตัวเกิดบ่ทันสมัยเฮาอยู่พัทยานี่อีไผบ่รู้จักเฮา
ป๊าด เจ้าดังปานนั้นบ่
บ่แล้ว
เอ้า
ก็ยังว่าบ่มีผู้ใดรู้จักเนาะ
โอ้ย
โอ้ได้การเลยได้การเลย เดี๋ยวถ้าจะบ่นึงปลอใจเย็นใจเย็น
เว้าไปนำปรุงไปพร้อม
เอ้ย
คนยังติดตามหลาย
พวกซ้ำเว้าได้นี่ล่ะ
กระเทียมกระเทียมกระเทียมอยู่ไส
เอาเทียม
เออ เออเออ
อัน ถามเนี่ยครับ
ครับ
อันพ่อลูกเฮ็ดหยังกันเนาะนี่
กำลังถ่ายคลิปเพื่อสร้างรายได้
ถ่ายคลิปตามได้
เออ
เอา นี่คือเขาซะละบัดนี้
ว้ายเบิ่งดูนี่พุ่นน่ะ
โอ้
เนี่ย
อัน นี่คือจังเทปกระทะห้างกันบ่
แม่น
เอาเฮ็ดกระเปียกกระเทียมให้มันกรอบๆเพื่อคนบ่มีแขวคือข่อยเนี่ย
เจ้าบ่เห็นบ่อ้าย พ่อใหญ่กระทะห้างเราได้เงินโว้ยครึ่งล้านพุ่น
เงินเครื่องล้านพุ่นน่ะ
ว้า
อันโซ่4-5 แสนนั่น
แม่น
โอ้ซุมเจ้าก็ได้เนาะ นี่เขาเอิ้นว่าโบราณเขาว่านะ
อิหยัง
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง เห็นเขาได้เงินก็จะได้คือเขาเฮ็ดนำเขาไปแล้วบัดนี้โอ้ย
ว่าแล้วผู้ใดแหน่บ่อยากได้เงินเนาะพ่อเนาะมันไหม้แล้วมันไหม้แล้วคุณเอาน้ำใส่น้ำ
เออก็แม่น
น้ำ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  เออ
เอาพุ่นน่ะโอ้ยคักแล้ววะ
โอ้ ย
ผู้ทายก็ทายบัดนี้ห่มควันไปพร้อม ผู้ขัวก็ขัว ใส่ไข่บัดนี้
เออใส่ใส่ตอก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 แล้วก็ตอกคือจังเสียบแหมตอกใส่อันนี้
เอา เอาสิ
เออเออ เออ
เออ
มีมือเดียวตัว
บีบีบี
เฮ็ดบ่เป็นอีกโอ้โห
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยอย่าไปเฮ็ดตามอย่าไปเฮ็ดนำแบบเขา
เอออ้าย เจ้าน่ะมาหยัง
โอ้ยมาเที่ยวจะผู้ประสวแม่บอย เนี่ย
มาสิเฮ็ดหยัง
อ๋อมันสิไถนาหุดแล้ว มันว่าเขาบ่เขียวปีนี้ว่าสิไถนาหุดแล้วก็เอาซุปเปอร์ซัวพรมคือจังพระยิเฮ็ดไหม
เออต้องปรับหน้าดินแล้วเอานี่สิมันก็โอ้ยมันเครื่องหูซ่า
เอาจักหัวมันแล้ว
นี่อยู่ไสมาล่ะ
จักเด้ มึงบ่จักเบิ่งเขาละฟังวิทยุของเขาซะแล้ว
โอ้
มันคิดพ้อก็ได้ให้ข้อยไปส่งให้มัน
โอ
ซื้อมากล่องห้นึงมี5ซองสิปั่นกันว่าซั่นเถาะเออ
โอ้
เออ
ต้องปันกัน
เอาเดี๋ยวเอาครัวไป
อิหยังบัดนี้
ไปได้จ้อย
อันผมเฮ็ดแล้วเด้นี่
เอามึงเฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้โยนกระทะเด้แต่ว่า มันคือบ่ได้อั่นเงินแสนคือเพิ่นเหรอ
หัดคือกันก็บ่ยินดีนี่มันอยู่นี่
เอา
โอ้ยซุ่มตัวกันพี่ดึกพี่ลำนะพากันจากได้เงินน้ำของจากตัวนี้ ทายแล้วเออ มึงตั้งค่าละบ่
ตั้งค่า ตั้งค่านำติ
ตั้งค่าซะก่อนตั้งค่าสารอะไรซะก่อน เอออย่าลืมเออเอาสั่น
อ๋อครับครับครับโอเคครับ
แค่นี้ล่ะ
เอาน้ำใส่แน่พ่อน้ำน้ำน้ำ
มาหอมน่ะ
เออเออ
ดูทุก อัน
โอ้
หอมบ่ได้กินน้ำเลยเด้อ
เฮ้ยไผว่าสิกินดอก
เอา บ่กินแล้วพัดได้ยังซั่นน่ะ
เอา ผัดไทยทิพย์
ผัดไทยกิบ
มาปลอ
ครับ
น้ำมันเดือดแล้วบะหมี่มาลง
โอ้ย
จอมยุทธสีดำซ้ำแดงฤทธิ์แล้ว
มาบัดนี้ ผมเฮ็ดผมเอาลงได้นี่
เออมันต้องฝีมือตัวอยู่แล้วสูตรนี้
มา เอาลงเลยบ่
ลงเลยนับ1
1 2 3
2 3 ว้าย
ว้าย โอ้ยเอาไปเอาไป
พอดีพอดีพอดี
โอ้
พอดีพอดี
แม่นบ่ล่ะ
นี่ละนี่ละ
โอ้ย เทพกระทะเทพกระทะซอสดีๆเลยนี่
ว้าย
ว้าย
โอ้จนมอซอดหมดแล้วรุ่นนี้ เครื่องปรุงมาเครื่องปรุงมา
ไม่ได้ล่ะเครื่องปรุง โอ้พี่ดิ
มามามาเร็วๆอย่าลงอย่าลง บ้า โอ้ยเสียดายบ่มีผงนัวอีกเนาะผงนัวนี่ นั่นละ
โอ้ย
โอ้ยย่านหยังผู้พัดยังบ่ย่าน เออโอ้ย น้ำลงจังไหมน้ำลงจังไหม
ได้นะครับ
โอ้ฮ้อน
พี่ดิ
กำลังหอม
จะหน่อยบ่
ลงจังไหม พอพอ โอ้หอนมือ ว้าเข้าท่าเดี๋ยววะกินหอยความเก่าความหลังไหมจานมา มานะพี่มานะพี่ วางลงมาสู่ลงมือ วาสบะวาสบะ สุดยอด
เอ้าแล้วมันเหลืออะไรให้ใจมาเนี่ยวิ่งไปกินนะ
เหลือแล้วเสีย แค่เราเสียเป็นจะกินแล้วเสีย เกิดกับป้าเลยเหรอผม
ว่าตายลูกกู
เห็นว่ากูกินดิ
เสียดายของเนี่ยวะ
วายไปดมใกล้ไรน้ำลายสิย่อยใส่นั่นน่ะ
โอ้ยังดอก
หุยอย่าเฝ้ากิน เอากระทะไปล้างก็เป็นหยัง
ครับไป
นี่หิวแล้ว
หิวแล้ว
โอ้ยกินกินสันไปห้าหาโมงกิน อุ้ยแต่ว่านั่งกินอยู่นี่ได้บรรยากาศกว่าได้ feel กว่านี่
โอ้ยหาหมองนั่งดีๆนะ
โอ้ มันบ่ได้ feel ซะสิว่าเชฟบ่ เชฟกระทะซอสบ่
เอา
วางวางวาง เอา คือเอาสองม่านเดียว
ค่อยเตรียมไว้เนาะเจ้าบ่เตรียม
เอา นั่งถ่ากินซื่อๆนี่แหม่
แม่น
โอ้ยนี่
อ้าย มันสิกินหลายกว่าหมู่แท้เอาเปรียบคักแท้
เอาย่านได้กินหน่อย
ครับ
โอ้ยถ่าแป๊บนึงสั่นห้ามกินก่อนเด้
ครับ
เดี๋ยวเอาไปเอาซ่อม
ครับ
แป๊บนึงห้ามกินนะ
นี่ มันก็บ่ได้กินแล้ว
เอา
กินน้ำปลาหึ่งเลย โอ้ โหล
ฮัลโหล
ว่าได
ลูกพี่ อันตั้งค่านี่ผมตั้งเลยเด้ มันคือบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่
เอ้าก็ตั้งค่าการเปลี่ยนแปลงหั่นแหม
ฮะ เปลี่ยนแปลง
เออ
เอ้า ต้องเปลี่ยนแปลงนำติ
คันบ่เปลี่ยนแปลงมันก็บ่ได้หยังเกิดขึ้นแหล้วเนาะเขาบ่ให้เงินตั่ว
อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคครับ
เข้าใจเลยโอ้ ก็พอปานกันสองพ่อลูกนี่ก็ได้โอ้ เอ้า มันหยังอีก ไผโทรมาอีกนี่ จ้อย ว่าไดจ้อย
ฮัลโหลลูกพี่
เออ
มันคือบ่มีหยังเกิดขึ้นนี่น่ะ
ตั้งค่าหรือยัง
ค่าก็ตั้งเลยดิ
แล้วเปลี่ยนแปลงยังอะ
เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดไปแล้วเจ้าบอกให้ข้อยตั้งค่าบ่ตอนแรก
เออ
ตัดค่ามาก็มา ตั้งไว้ในเตาน่ะ ก็บ่มีหยังเกิดขึ้นเนาะ แล้วบอกให้ข้อยเปลี่ยนแปลงข้อยเปลี่ยนมา3แปลงแล้วลูกพี่ โอ้ยกลับมาฮอดแปลงแรกก็หอมป้อมเนาะตั้งจึกลงก็บ่มีหยังเกิดขึ้นแปลงที่2กับแปลงผักชีก็บ่มีหยังเกิดขึ้นอีกตอนนี้ตั้งอยู่บนแปลงต้นหอมนี่แต่โดนแล้วนี่บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยลูกพี่
เออเอออืมก็ รอจักคราว เดี๋ยวมันก็มีหยังเกิดขึ้นล่ะเออๆๆ
ให้ท่าเบิ่งมันบ่
เออเอาแค่นี้ล่ะ
ครับครับครับ
โอ้ย ตั้งค่า ตัดขามาตั้งอยู่เตา เปลี่ยนอีก3แปลงแปลงผักพร้อม โอ้ เหลือเงิด เอ้า มันติดแล้วบัดนี้ ได้